Lee Sin Draven เราจะมาลองดูซิว่าเทียบ Lee Sin Twisted Fate มันต่างกันมากขนาดไหน มันให้ความรู้สึกยังไง เพราะจริงๆแล้ว lee sin tf เป็นอะไรที่ตึงอะเล่นแล้วตึงครับ เกมไหนก็ตึง เจออะไรก็ตึง หรือเป็นเพราะว่าผมเจอแต่ deck ตึงๆวะ คือมันจะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆอยู่ของ Lee Sin คือ Lee Sin เนี่ยเมื่อมันเตะ Dragon Rage Kick อะหมายความว่าตรงข้างหน้ามันจะกลายเป็น gap ช่องว่าง แต่ถ้า Lee Sin มีตีทะลุ มันก็จะตีใส่ Nexus เข้าไปด้วยอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นว่าเหมือนมันได้ทำ damage ใส่ Nexus ด้วยการ Dragon Rage Kick แล้วก็ทำ damage ใส่ Nexus ด้วยการตีอีกทีหนึ่งก็คือมันได้สองต่อครับ ค่อนข้างดีนะ ที เอฟ เล่นกับอะไรสนุกที่สุด นั่นสิ เล่นกับอะไรก็ได้อะที่มันไม่ทำให้ Twisted Fate ตายอะสนุกหมดอะแต่ถ้า Twisted Fate ตายไม่ว่าจะอยู่ deck ไหนก็ไม่สนุก ต้องมานั่งแบบเอาชีวิตรอด ให้ Twisted Fate เนี่ย อันเนี้ยไม่สนุกเลย เหนื่อย อันนี้เนี่ยเข้าขั้นเหนื่อยมากกว่าสนุก แล้วทุกครั้งที่ผมเล่น Lee Sin Twisted Fate เล่นไป มันจะเป็นอย่างนั้นเสมอ อีกนิดนึงจะ level up แล้ว Twisted Fate แล้วก็ตาย ไม่มีการ์ดจัดการ ไม่มีการ์ดช่วยชีวิตมันพอ ก็จบเลย ผ่านก่อน ดูว่าเขาลงอะไรไหมอีลิส ตีเลย สาม damage ฟรี อ่า บล็อกด้วยสวย จริงๆ ไม่ค่อยน่าบล็อกเท่าไหร่มั้ง ถ้าเป็นผมผมไม่น่าจะบล็อก ผมน่าจะตีไปเลย ไม่ใช่ตีไปเลย แบบปล่อยแล้วก็เอาไปรอไปตีตาต่อไป มันจะได้แมงมุมฟรีหนึ่ง damage คาโต้เมกุมิ แล้วก็ใช้ Deep Meditation โอ้ Mist Wraith แล้ว top deck เป็นเฟลยอร์ดเอ้ยไม่ใช่เฟลยอร์ดเป็น Shadow Ice อันนี้เป็นสาย Mist Wraith ดังนั้นไม่น่าจะมี ผมพอจำ list คร่าวๆได้อยู่อะมันจะไม่มีการ์ดบางใบ Oh my god เวลาเจอแบบนี้ก็คือตึงอะครับ
To those who listen.
เอ่อ Concessive ได้นะครับ Concessive พามโดนเจ็ด damage Concessive ใส่ตัวนี้ เพื่อยื้อก็ได้ หรือ Concessive ใส่ตัวนี้เพื่อให้ตัวนี้รอดก็ได้อ่าแต่ผมว่า Concessive ใส่ตัวนี้แล้วกัน ใส่นี่ เรา Concessive ก่อนก็ได้อะถ้าเรา Concessive ก่อนมันจะสามารถแบบ โอ้โห ตาย ยากแล้ว ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าผมเจอ เจอแต่ deck ที่ผมแพ้ทาง ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม คือตอนนี้ผมไม่ได้เจอ deck ที่ผมแพ้ทางอยู่ใช่ไหม ใช่ผมไม่ได้เจอ deck ที่ผมแพ้ทางอยู่ คิดมาก ไม่มีแพ้ทางอะไร ผมไม่ได้เจอ deck ที่ผมแพ้ทางอยู่ เออ ใช่ใช่ใช่เหนื่อยเลย พนมมือ กูไหว้ล่ะ อย่าตีกูเลย อ่าเขาไม่ให้เราไอ้นี่ด้วย ไม่ให้เราแบบได้ตัว unit มา Tail of the Dragon อ่ะเขาไม่ให้ได้ด้วยเขาฆ่าตัวเองทิ้งเลย แต่ถ้าเอาจริงๆนะตอบแบบตรงๆนะว่าตอนนี้เราเจอ deck แพ้ทางไหม deck เนี้ยประเภทอะไรครับ deck เนี้ยประเภทอะไรทุกคน คือประเภทของอะไร Aggro Mid Range อ่ามีมีตัวเลือกให้เลือก Aggro Mid Range Control อ่ะประเภทอะไร โอ้โห Top Deck Shadow Ice Allegiant ติด Mid Range ถูกต้องครับ deck นี้คือประเภท Mid Range ครับ เราที่เป็นประเภทของ Control แพ้ deck Mid Range เป็นปกติ ไม่อยากจะยอมรับแต่มันแพ้ deck mid range เป็นปกติครับ คาโต้เมกมิ ถ้าลงคาโต้ไป จริงๆเราสามารถที่จะลากคาริสตามาได้แหละครับ
Patience is underrated. Conflict is all in the mind. My lance, enter your spirit.
Holy crap
From every fallen, a new seed.
โอเค ตายเพราะตัวนี้นั่นแหละ Neverglade ตายเพราะตัวนี้แน่นอน ไม่ต้องห่วงเลย ฮ่าฮ่าคือเขามีหกมานาพอดี เขาพอที่จะใช้ Atrocity ครับมาดูกันว่าจะมีไหม ถ้ามีก็ต้องใช้ Will of Ionia เพื่อยกขึ้นมือ ซึ่ง โอเคมันไม่มี สวย หรือมันมี ไม่มี ไม่มีหรอก ไม่มี ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามีไหม คือผมกะจะ Will of Ionia ใส่ตัวนี้ครับ แต่เขามีหรือเปล่า เขามีตัวไอ้นี่หรือเปล่า ตัวที่ผมบอกอะเออ Atrocity อะมีหรือเปล่า เพราะเราเตรียม เราต้องเตรียมมานาไว้ Will of Ionia นั่นไง ใช้ละ ใช้ละ
Everyone's a garden.
อ่าเหลือหนึ่ง เล่น safe ด้วย เหลือหนึ่งครับ ต้องใช้ spell อีกทั้งหมดสามใบใช่ไหมโอเค
Our enemies cannot hide. Conflict is all in the Ying Yue. You've been in my thoughts.
Oh, Lee, you always did think too much.
นี่คือ combo ปิดเกมครับ
As the dragon will.
นี่คือ combo ปิดเกม นี่คือ combo ปิดเกม เห็นปะเห็น damage ปะนี่คือ combo ปิดเกมครับ ไป มันคือการที่ทำให้ Lee Sin เนี่ย attack มากกว่า สิบ เสร็จปุ๊บทำการ Dragon Rage Kick เตะ Withering Wild Feed โอเคได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องยกอันนี้ขึ้นมือ เพื่อทำให้ Wild Feed ไม่ติด อืมยกอันนี้ขึ้นมือ อันนี้ตายอยู่ดี ตายอยู่ดี อืม ไป ไป สิบสอง damage และตีทะลุ คือตะกี้แบบ อยากมี mana สักยี่สิบ mana อย่างเงี้ย เพราะว่ากลัวมากว่า Atrocity มีเป้าวะ มีการ์ดอะไรอีกวะ อย่างเงี้ย ใช้ตัวอื่นแทน Draven ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่า Draven หน้าที่ของมันคือการเอา Spinning Axe มาใช้ คือ Lee Sin เนี่ย มันจะได้ Challenge ก็ต่อเมื่อมีการร่าย spell ครั้งแรกมันจะได้ Challenge ร่ายครั้งที่สองมันจะได้ Barrier การที่เรามีตัว Draven อ่ะ มันจะทำให้ Lee Sin อ่ะมีตัว Challenge นะครับ พอ Lee Sin มีตัว Challenge Lee Sin ก็สามารถใช้ความสามารถพิเศษได้ นั่นแหละเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องเป็น Draven เท่านั้น เอนดรูอีกแล้ว รอบนั้นเราเจอเอนดรูแล้วเราชนะใช่ไหม แต่เกมตึงมากเลยนะ Draven ขึ้น อันนี้ขึ้น Claw of the Dragon ผมลองเก็บ Deep Meditation ไว้มือแรกดูซิว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้เก็บไว้ดีหรือเปล่า แต่ลองเก็บดู deck สายเดียวล้วนๆก็เดมาเซียไงครับ เอาไปแข่งด้วย เดมาเซียมันจัดล้วนได้ อะไรอะไรก็จัดล้วนได้หมดแหละ แต่จัดล้วนบางอันมันไม่ดีแค่นั้นเอง จัด solo Legion บาง Legion มันก็ไม่ได้ดี เอา Legion อื่นมาผสมสักเล็กน้อยมันดีกว่า อย่างเราจะจัดไอโอเนียล้วนๆเอา Elusive มามันก็ได้ แต่ถ้าเราเอา Freljord มาผสมด้วย เอา Fury of the North มาผสม เอานกมาผสมมันก็ดีกว่า มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม deck หลายๆ deck ถึงมีการผสม Legion ไง เขาผสม Legion เพื่อให้มันมีจุดแข็งของ Legion อื่น จริงๆ deck เนี้ยมี Freljord แค่ไม่กี่ใบเอง มีแอนดรูสามใบ มีตัวเนี้ยสามใบ แล้วก็มีตัว Fury of the North กำหมัดอีกประมาณสองใบ นิดเดียว
There's nothing to
โอเค บังคับลงครับ ตอนแรกว่าจะไม่ลงหรอก กาจะกดผ่านไป แต่พอเขาลงอีลิสเราต้องบังคับลงตัวเนี้ยเพื่อเอามาบล็อก บล็อกให้มันตายไปเลย สวย
Get her out from the darkness.
เนี่ยแหละที่เราต้องการ
But do not see.
ถึง Elise มันจะไม่สำคัญกับ deck นี้ก็เถอะใช้แบบใช้ทิ้งใช้ขว้างได้เลย แต่ถ้าเขาไม่สามารถคุมบอร์ด Elise ได้มันก็ดี
Time for the main event.
ลง Draven เพื่อฟาร์ม Spinning Axe ขึ้นมือ เราจะได้เอา Spinning Axe มาใช้
Watch and learn.
ตีไปตัวนี้ attack สามอยู่ดีอ่ะ ตัวนี้ attack ปั๊มกลายเป็นสาม จบ turn อ่า Eye of the Dragon ลงได้ แต่มันน่าลง Shadow Assassin มากกว่าหรือเปล่า ต้องดูก่อนว่าเขาจะลงตัวอะไรไหม ถ้าเขาตีแค่นี้มันก็ตีได้แหละ แต่ดูไม่คุ้มอะ
Nothing escapes my
ผมลง Eye of the Dragon ดีกว่า
I fight with my spirit, not my fists.
แล้วเราจะใช้ Retreat Retreat ตัว Eye of the Dragon แล้วก็ใช้หนึ่ง mana Return เนี่ย กับตัว Shadow Assassin เฮ้ยจริงๆใช้กับ Eye of the Dragon มันคุ้มกว่าอ่าแต่อยากใช้กับ Shadow Assassin เพราะถ้าเราใช้คู่กับ Shadow Assassin เราจะได้จั่วการ์ดฟรีใบหนึ่ง Draven เอามาบล็อกได้เลือดเหลือสอง save อยู่ อ่า Butcher ผ่าน นี่เป็นเทคนิคในการเอามาบล็อกนะครับสำหรับสาย spell ก็คือบล็อกแล้วก็ retreat ขึ้น เพื่อที่จะให้มันกลายเป็น gap ช่องว่าง เสร็จปุ๊บเราก็ return กลับเข้าไปใหม่
Each hold the world with
return คือการ summon unit cost สาม หรือต่ำกว่ามาได้เลย ก็ตัวนี้ก็จะได้ตัวของ Dragon Link ด้วย
Eternal malevolence.
โอ้คาโต้มา
Axes coming right up.
ตีเลยแล้วกันครับ คาโต้ใช้ก็ได้ แต่ว่าผมต้องการใช้ Deep Meditation นะดิ ไป ผมอยากใช้ Deep Meditation เพราะ Deep Meditation เอาจริงๆหาจังหวะใช้ยากนะ เราต้องใช้ spell ทั้งหมดสองใบ แต่เมื่อจริงๆ เมื่อมี Draven น่ะทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องง่ายเลย เพราะว่า Spinning Axe ก็ถือว่าเป็น spell เราใช้ spell ก็คือ Spinning Axe ทั้งหมดสองอันก็คือจบแล้ว เราสามารถใส่ Spinning Axe ให้กับ Draven ก็ได้นะ ใส่ให้สองอันน่ะ มันจะได้ level up อืม น่าสนใจ อ้าว ปล่อยด้วย โอเค คอลิสตา Will of Oil เนี่ย Deep Meditation เอามา ทรัพยากรมา ต้องใช้ spell อีกอันหนึ่ง ถึงจะได้ Dragon Link
Now we're cooking.
แค่ต้องการ Dragon Link ล้วนๆเลยครับ เหตุผลไม่มีเลย จริงๆน่าใส่ให้ Draven ไปเลย
Breathe in, breathe out.
แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเขาจะเอามาบล็อกหรือไม่บล็อก ถ้าเขาไม่เอามาบล็อกเราก็สวนไม่ได้ รอ Lee Sin ขึ้นปิดเกมแล้วมั้ง สี่ทับเจ็ดแล้ว
You hoping they'll die of boredom? Time for the moneymakers.
It's too late for you.
คือผมอยากให้คาริสตาตาย อีกอย่างหนึ่งคือผมต้องการที่จะลงคาโต้ด้วย ดังนั้น spell อันอื่นผมไม่สามารถที่จะใช้ได้ เขามีอยู่แล้วไวฟีดอะ แต่เราต้องการที่จะแบบ กดดันเขา คาโต้เนี่ย เอามาใช้คู่กับตัวของเดรเวน แล้วตีคู่ใส่ Nexus ไปเลยได้ เอนดรูหกหก ตี เอนดรูเอามาบล็อกไม่ได้ เขาเอาเอนดรูมาบล็อกเราไม่ได้ ต้องเอาบล็อกคาโต้อย่างเดียว ปิดเกมได้ปะวะ น่าจะปิดได้ น่าจะปิดได้ เอนดรูบล็อก นี่จะเหลือสิบเอ็ด ผมต้อง recall คาริสตา เพื่อไม่ให้มัน level up ถ้าคาริสตา level up มันจะชุบแอนดรูขึ้นมา เราอะเล่นยาก เขาไม่ต้องคิดแล้วว่าเขาจะใช้ Atrocity ดีไหม Fury of the North น่าสนใจ
Clear your head. Your instinct speak.
Draven out?
คาโต้ไม่มีแล้ว การ์ดตีทะลุไม่มีแล้ว อ่า ลีซินจะ จะมีการ์ดให้ใช้ไหมเนี่ย จริงๆ ถ้าเป็น stun เฉยๆอาจจะดีกว่า แต่ผมอยากฆ่าแอนดรูเขาด้วยไง
What is gained when we return malevolence?
อืมจุดประสงค์เราคือการอยากฆ่าแอนดรูเขาด้วย โอเคเหลือสามพอดี คาริซ่ามาสั่งตีไม่ได้โดนสามสองค่ะ
Come closer.
อืม
Silent as death.
เหลือห้า แต่จริงๆตะเกียเขามี Fury of the North อะ เราก็ไม่ชนะอยู่ดีนะ เราไม่ชนะอยู่ดี เพราะเขา Fury of the North กลับมาไงครับ ก็คือไม่ไม่ชนะอยู่ดี ถ้าผมเล่นแบบนั้นก็อาจจะเป็น play เสี่ยงก็ได้ ต้องการ Lee Sin we need Lee Sin now สวย Lee Sin ขึ้นก็ดีใจ
Cannot hide.
วีว่าเอลเนียยื้อได้ เดี๋ยวนะ retreat แล้วกัน retreat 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 แล้วก็ return ไม่ต้องเอาบวกเลือดก็ได้ บวกเลือดมันเป็น spell burst มัน น่าเสียดายอะ เอาไปใช้แล้วมันดูน่าเสียดายไงไม่รู้ดิ ขอจั่ว Lee Sin มา ขอแค่จั่ว Lee Sin มา
Those who listen.
See the Devastian border from here.
ปึ๊บ
Dark beckons.
Eye of the Dragon อีกตัวเนี่ยนะ ไม่ต้องลงก็ได้ครับ ลงไปก็คือ คือมันมีอยู่แล้วอะหมายถึงว่ามันมี <laughs> มันมี Dragon Link Summon ออกมาสองตัวอยู่แล้วลงไป มันจะลงไปทำไม ลงไปสามตัว ถ้าสองตัวนี้ตายก็ว่าไปอย่าง เราจะได้ Dragon ทั้งหมดสามตัวเลย ลูกศิษย์ Lee Sin นะ แต่อาจารย์ยังไม่มาเลยอะ อาจารย์ไม่มา มาแต่ลูกศิษย์อะ
Breathe out.
โอ้โห ก็ยังไม่มานะ สั่งตีมาเดี๋ยวเราจะ stun เรามี stun สองใบอะยื้อแอนดรูได้อะแต่ถ้ามันลงมาสองตัวก็ร้องไห้นะ มาแต่ skill มาแต่หน้าตาแบบ skill โอ้โห คาริสตาโอเค ยากอยู่ คาริสตาต้องไม่ได้ level up อะเราต้องไม่ให้คาริสตาเขา level up ถ้าคาริสตาเขา level up เราเล่นยาก มาก เราฆ่าคาริสตาเขาได้ครับ ง่ายมาก ก็คือใช้ Sonic Wave แล้วก็ปั๊ม Attack ให้กับ Eye of the Dragon ไปฆ่าคาริสตาได้ ทำได้ แล้วน่าจะดีด้วย เราจะ stun ไอเนี่ยกลับไป ถ้าเราไม่ stun มันอะเราอะตาย ผมไม่อยากให้คาริสตา level up เว้ยคุณผู้ชม มันแค่เรื่องนั้นเลย ผมไม่อยากให้คาริสตา level up just only that แค่อย่างเดียวเลยครับ จริงๆ แค่ไม่อยากให้คาริสตา level up ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย อืม คือถ้าใช้ใบนี้ภายใน turn นี้เอามาล่างเอลิสตีตาย อ่ามันก็ได้แหละ แต่ไม่ได้อยากทำแบบนั้นน่ะ บอร์ดเต็มด้วยครับ summon สามสองไม่ขึ้น ขาด spell ใบเดียว ขาด spell ใบเดียว จริงๆ แค่ Lee Sin ขึ้นมาตอนเนี้ยทุกอย่างเปลี่ยนเลยนะครับ แค่ Lee Sin ขึ้นมา Lee Sin สวย อ่าไอ้บ้าเอ้ย Lee Sin หน้าตาเปลี่ยนไปนะ เราสามารถปิดเกมได้ด้วย Shadow Assassin ได้ไหม สาม สาม โอ้โหสองตัวแป๊บนึงนะสี่นะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองบวกหนึ่งชนะได้นะครับชนะได้ครับ
I will play my part.
ชนะได้ครับชนะได้จริงๆ
Watch and learn.
เราจะให้ challenge กับตัวนี้ เราก็ลากอันนี้มา เราก็จะ Resonance Strike ใส่อันนี้ อ่าแล้วเราก็จะบวกเลือดบวก attack สามให้กับตัวนี้ อ่า เหลือหนึ่งนะครับแล้วเราจะ Spinning Axe โยนอันนี้ทิ้ง แล้วเพิ่มอันนี้ อ่ะ
Now we're cooking.
โอเค จบพอดี อ่ะจะจบไหม <laughs> อ่ะจะจบไหมเออ Lee Sin ขึ้นมาปิดเกมก็ดีใจ ดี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  ดีจริงๆเลยเขาไม่มีอะไรสวนได้นะครับ Wild Feast ทำหนึ่ง damage แต่ว่าถ้าหนึ่ง damage มาเราก็ Spinning Axe สวนอีกแต่ถ้าเขา Atrocity เลือกที่จะ Atrocity จิ้มใส่ Nexus เราก็ Will of Elnir ยกเขาขึ้นมือก็จบ ง่ายๆเขาสามารถเลือกใช้ได้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ หนึ่งอย่างเท่านั้นที่จะเลือกใช้ได้ Atrocity yeah something like that และก็ตายซะจบ จบจบกันไปนะ เออ จบจบกันไป สมแล้วที่เป็น deck Lee Sin Lee Sin อยู่ไหน เฮ้ยคือไม่มี Lee Sin มันก็ยังจบเกมได้เออมันก็ยังจบเกมได้แหละในการ buff ตีทะลุอะไรพวกนี้ครับ มันก็เลยเป็น deck ที่ดีไงถ้าเทียบกับเฮอร์เมอร์ไวใช่ไหมเฮอร์เมอร์ไวก็สามารถจบเกมได้ครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งเฮอร์เมอร์มันสามารถที่จะเอา Elusive the Gang เนี่ยตียัดเข้าไปได้ได้เหมือนกันอ่าแต่ถ้าเป็นไอ้เจ้า Lee Sin ตัวนี้เนี่ยมันก็มีการ์ดตีทะลุให้ทั้งสามใบ มีคาโต้อะไรเงี้ยเอามาแบบปิดเกมได้เหมือนกันก็ทำได้ Draven ตอนที่ play มันลงมามันได้ Spinning Axe คือหน้าที่มันเสร็จแล้วนะ เออนอกจากนั้นนะคือกำไร Spinning Axe อ่ะจะเป็นสิ่งที่ทำให้หนึ่งทำให้ Deep Meditation ลด cost ได้เพราะการใช้ spell สองใบใน turn ที่ผ่านมากับทำให้ Lee Sin เนี่ย level up ได้กับทำให้เราสามารถเพิ่ม attack ให้กับตัวบางตัวเพื่อให้เอาไป trade กับเขาได้อย่างเงี้ยมันหลายอย่างอ่ะ ผมรู้สึกว่าการที่แบบเราใส่ ที เอฟ มันเป็นการที่เราต้องเอาการ์ดมา protect ที เอฟ ถ้าไม่ protect ที เอฟ ก็เล่นยาก